ปริมณฑลเลยจากหัวเข่าลงไปคืบหนึ่ง เลยจากหัวเข่าลงไปคืบหนึ่ง เพื่อเนินว่านุ่งห่มเป็นปริมณฑล เขินขึ้นมาก็บ่ดีลามลงไปก็บ่งาม ย่างยาก เขินขึ้นมาก็ บ่เข้าท่า นี่ ลักษณะผู้ ทรงศีล นุ่งห่มเป็นปริมณฑลแม้พระก็คือกัน เพิ่นก็สอนเนี่ย เพิ่นก็สอน ให้นุ่งห่มเป็นปริมณฑล นุ่งห่มเรียบร้อย เป็นเดชเป็นอำนาจ นะ เป็นเดชเป็นอำนาจอยู่ในโต นาเข้าหลบนาเหลื่อมใส นาเกงอกเกงใจ เนี่ยก็เฮาเฮ็ดจังซั่น การนุ่งการห่ม การไปการมาการพูดการจา การสำรวมสังวรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็น บรรยากาศแห่งศีลแห่งธรรม เฮ็ดได้ยังสิเบิดคู่คน เป็นผู้งาม เป็นผู้ซื่อเป็นผู้ตรง เป็นผู้มีกายอันซื่อตรง อันนี้เป็นเส้นบรรทัด ดิดดัดกายดัดวาจาดัดใจ ของเฮา คือกันกับเส้นบรรทัดดีดไม้ ถากบนมันขดมันงอมันปูดมันปมออก ก็ได้ ไม้ที่ซื่อที่ตรงที่สวยที่งาม เอาไปเฮ็ดหยังก็สำเร็จประโยชน์ กายว่าจาใจของเฮาคือกัน คือเฮาอยู่เดียวนี่แหละ งาม แม่เทวดาฟ้าดินมาเห็น เขาก็กราบเขาก็ไหว้เขาก็เคารพ สถานที่มีธรรมอันโอฬาร สถานที่มีผู้ประพฤติศีลประพฤติธรรม รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเดชเป็นอำนาจ อำนาจแห่งศีลอำนาจแห่งธรรม อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี สามารถบันดาลได้หลายๆสิ่งหลายอย่างคืออาตมาเว้ามาแต่ต้น นะ นี่ แล้วก็ได้เวลาตีสี่ เพิ่นก็สิให้ไปพักผ่อนอิริยาบถออกไป ย่างออกไปเหยียดแข้งเหยียดขาทำภารกิจห้องน้ำห้องทา เสร็จแล้วเข้ามาตีห้า ฟังธรรมิกถาก่อนฟ้าสาง หลับอารุณ ทำจิตใจให้มัน ผ่องใสเบิกบานบรรยากาศตอนเช้าสดชื่นรื่นร่มเย็นสงบระงับ เงียบสงัดไปทุกสิ่งทุกอย่าง วิเวกวังเวง เขาก็มาฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ หรือเป็นบ่เทศบ่ธรรมก็ฟาดสวดมนต์ภาวนาสรรเสริญ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แผ่เมตตาแผ่จิตแผ่ใจ นี่ มันนี่ <coughs> หกโมง เสร็จเสร็จก็สิเลิกกันแผ่เมตตากลับสู่ที่พักทำภารกิจส่วนตัว ล่อรับ อาหาร เจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงเศษสัญญาณระฆังดังขึ้น เฮาก็ นำภาชนะนำภาชนะของแต่ละท่านแต่ละคน คือมีจานมีถ้วยมีอะไรก็แล้วแต่ที่เตรียมมาสำหรับจะไปรับอาหาร มาหาที่นั่ง หาที่นั่งอันเหมาะอันควรแก่เรา เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวเป็นแนวสวยงาม เบิ่งกันยับใส่กันเอา ได้ที่นั่งเรียบร้อยมี ขวดน้ำแก้วน้ำกระติกน้ำมีช้อนมียามมีอุปกรณ์การ ที่จะทำภัตกิจ แปดโมง เจ้าภาพ นำภัตตาหารมา ถวาย เป็นสังฆทาน และก็อนุโมทนาคาถา ตอนเช้าเพื่อเฉลิมฉลองศรัทธา แล้วก็ออกรับ อาหาร การออกรับอาหารก็ให้เอาให้พอดี อย่าให้เหลือหลาย อย่าให้เหลือเดน เหลือเศษเล็กน้อย อย่างผู้ทรงศีลทรงธรรม รับพอดีพองาม โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร ถ้าเหลือเหลือเดนเอาไปเทถิ่ม หมดก็มากินม้าก็มากินมารบกวนกันหมดมามันก็มากัดไม่ใหญ่คือเก่า หมามาก็มาเฮ็ดในวัดสกปรก เกะกะ นี่ เอาไปเทเอาไปทิ้งตรงที่ถังขยะท่านจัดเอาไว้ อย่าไปเททั่วไปแล้วก็ล้างภาชนะของแต่ละท่านแต่ละคน น้ำก็อยู่ทางข้างถนนหน้าห้องน้ำอะไร ล้างภาชนะสะอาดเรียบร้อย ก็กลับที่พัก หรือใครจะไปรับเทปธรรมะหนังสือธรรมะอะไรก็แล้วแต่ท่านในช่วงนั้น หลังจากฉันเสร็จก็ให้นั่งรอ หมู่คณะเพื่อความพร้อมความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเมื่อกุคนนะเพิ่งก็มีสัญญาณระฆัง อ่า แล้วก็ค่อยกราบพระพร้อมกัน แล้วก็ลุก เลิกพร้อมกัน ไปล้างภาชนะ แล้วก็ เข้าที่พักผ่อนตามอัธยาศัย บ่ายสองโมงสัญญาณระฆังดังขึ้น ลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบทาล้างหน้าล้างตา มาเจริญสมาธิภาวนา ที่ลานธรรม มาเจริญสมาธิภาวนาที่ลานธรรม จากนั้น ไปถึงบ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมง เราก็จะได้พักผ่อนอิริยาบถ ห้าโมงเย็นก็ฟังธรรมิกถา ก่อน พระอาทิตย์อัสดง ก่อนพระอาทิตย์อัสดงก่อนตะเวนตกดิน ได้เวลาพอสมควรนะครับ ทำวัดเย็นหรือแผ่เมตตาแผ่จิตแผ่ใจแผ่บุญกุศลคุณงามความดี เนี่ย เป็นกิจวัตรที่เราจะต้องทำ ช่วงที่มาอยู่รวมร่วมกัน เจ็ดวันนี้ แล้วก็ ขอความอนุเคราะห์ทางโรงครัว เรื่องน้ำปานะ พอบริกินข้าวแรงได้นี่ น้ำปานะ น้ำส้มน้ำหวานน้ำบักตูมน้ำ ส้มน้ำหวานน้ำตาลกาแฟต้ม หากใหม่สมุนไพรยัง ให้มีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งไม่ใส่น้ำตาล มีแต่น้ำยาสมุนไพรล้วนๆอย่างที่สองหม้อที่สองมีน้ำตาลบ้างนิดหน่อย อ พอชื่นใจ เสร็จแล้วยกหมอนมาตั้งไว้พี่ อ่าส่วนล้านไส้ต้นไส้ ฝากบนนังเนี่ย เอาโต๊ะเอาตังเอาหยังมาตั้งไว้ไม่ต้องไปจุ้นจ้านที่โรงครัว เพื่อบ่ให้แม่ออกแม่ขาวไป ทั้งโรงครัวยามมื้อแลงมันสิอยากเข้าไปหอดโอ้โหเฮ็ดหยังสูบ่คือหอมแต่กูซิมมึงกันน่า ห่วยซิมจังได๋เจ้าถือศีลแปดเอ้ากูซิมซื้อกูบ่ได้กินว่าเด้ อ่ามันสิผิดศีลอยู่บ่กูบ่ได้กินข้าวแลงกูซิมก็ยังว่า เดี๋ยวมันสิอยากซิมซิมหลายเทื่ออิ่มเองได้นี่ อ่า ซิมหลายเทื่ออิ่มคือกัน นี่ ให้จัดมาไว้ที่นี่แล้วส่วนที่จะถวายพระภิกษุสามเณร ก็เอามาไว้ที่ ด้านทิศตะวันออกของศาลาที่ลานจำปาเนี่ยนะ ถวายไว้ประเคนไว้องค์ใดอันนั้นท่านจะได้ฉัน ในช่วงบ่าย มันบ่ได้กินข้าวแลงเนี่ยบางที่ผู้เคยกินเพลมากก็โอ้ยเพลก็บ่ได้กินน้อ น้ำหอนน้ำตาลก็บ่ได้กินนะ บ่ได้ฉัน ให้มันมีบ้าง เตรียมมาทั้งโรงครัวก็ดี จัดหา แผนกอำนวยความสะดวกความสบาย แผนกอุปถัมภ์ ต้องอยู่กับหม้อข้าวเตาไฟน่าเห็นใจ พวกนั้น แต่ว่าคันหนาวหนาวนั่นดีกว่าเฮาเด้ คันฮ้อนน่ะบ่บ่จะคักปานใดซุ่มนั่น อ่าคันหนาวหนาวคือวังสองสามมื้อมาเขาเป็นแม่ครัวคือสิดีแม่ว่าอะไรอยู่ในบางคน ผิดแนวนี่มา สมาทานศีลเข้าหมู่ปฏิบัตินี่ผิดหม่องแล้วว่านะ คันเขาอุ่นนี่มันกูสิอุ่นนะ มีพอมีที่จะให้อุ่น ถ้ามันหนาวหลายก็พาออกไปพูนลานจำปาพุ่นนะ นั่งสันเข่าตากแดดจ่วย จ่วยอยู่พุ่นก็ได้ อ่าสิเป็นหยัง นี่แหละ อ่าเราทำความเข้าใจเรียกว่าปฐมนิเทศกิจเบื้องต้น ทำความเข้าใจการอยู่รวมร่วมกัน หลายผู้หลายคน เราจะต้องทำอย่างนี้ เราจะต้องทำ เราถึงจะอยู่รวมร่วมกันด้วยความ ผาสุกถูกต้องปองดองสามัคคี สงบระงับ นะ งาม เป็นผู้งดงามยังหมู่ยังคณะให้งดงาม มันเกื้อกูลซึ่งกันและกันเหมือนกันกับต้นไม้ในป่า มีต้น ใหญ่ๆสูงๆก็มีต้นเล็กๆก็มีต้นงอๆก็มีต้นเล็กๆน้อยๆคุมหญ้าคุมดิน มีหมดมันถึงเป็นป่า มันถึง ทำให้ป่านั้นต้องชุ่มชื่น ก็อาศัย แวดล้อมซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งเหล่านั้นแวดล้อมซึ่งกันและกัน มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเดียว มันก็ไม่น่าดู มีแต่ต้นเล็กๆก็ไม่น่าอยู่ ฉะนั้นจะต้องแวดล้อมซึ่งกันและกัน นี่ เหมือนต้นไม้ในป่าในที่สุดแม้จะเป็นต้นเล็กๆดอกหญ้าหญ้าต้นน้อยๆมันก็ยังออกดอกสดใสเมื่อถึง ฤดูกาลอันสมควรถึงกาลถึงเวลาของมัน แม้แต่หญ้าต้นน้อยๆมันก็ยังออกดอกออกผล เบ่งบานไปกับหมู่กับคณะ ไม่จำเป็นต้องต้นโตต้นใหญ่ นี่เราทั้งหลายก็เหมือนกัน มาเจริญศีลสมาธิปัญญา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล สักวันหนึ่งบุญกุศลของเรา ก็จะต้องเบ่งบานเหมือนกันกับต้นหญ้าเล็กๆมันก็ยังเบ่งยังบาน ใน ที่ทุกสถานที่เรามองเห็น นะ ฉะนั้น ในโอกาสที่ปฐมนิเทศ นะ ในวันนี้ทำความเข้าใจกับ ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลายก็คงจะพอสมควร หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจ และก็รับไปปฏิบัติ เพื่อความเจริญในศีลในธรรม แก่ท่านทั้งหลายขอความเจริญในศีลในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ วันคืนล่วงไปผ่านไป เวลาที่เราจะอยู่รวมร่วมกัน ก็เหลือน้อยเต็มที แต่ก็ดีใจ ได้เห็น พ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้อง ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง มาประกอบความภาคความเพียร เพียรเพ่งเพ่งเพียร ที่จะประคับประคอง จิต ของแต่ละท่านแต่ละคน ให้รวมลงเป็นสมาธิ ให้มีความสงบ แห่งจิตแห่งใจ สมกับว่าเรา ได้ออกมาหาความสงบ ออกมาหาความสุข อันเกิดจากความสงบ ครูบาอาจารย์พา ประกอบพากระทำ เราก็ไม่ได้ลดไม่ได้ละ เป็นผู้ฟัง ฟังแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตาม ตามสติกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน ไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่ ไม่ว่าคนหนุ่มคนสาว คนเล็กคนน้อย ได้เอาใจใส่ ต่อกิจของพระพุทธศาสนา ได้มีความรับผิดชอบ ต่อพระพุทธศาสนา อยากจะให้พุทธศาสนานี้ อยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่จิตคู่ใจ คู่จิตคู่วิญญาณ ของพวกเรา จึงได้มารวมร่วมกัน ประกอบศาสนกิจศาสนธรรม เป็นหมู่เป็นคณะ เพราะเดี๋ยวนี้ โลกมันเจริญ ทุกสิ่งทุกด้าน จิตใจของผู้คนก็นับวันที่จะเหินห่างจากศีลจากธรรม เหินห่างจากวัดวาพระพุทธศาสนา เพราะ วิถีชีวิตมันได้เปลี่ยนไป จากอดีตกาล จากโบราณโบราณ จากข่าวปู่ข่าวย่าข่าวพ่อข่าวแม่ ในเมื่อวิถีชีวิตมันถูกเปลี่ยนไป ลูกหลานทั้งหลาย ก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนนี้ เรา จะอยู่รวมร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เมื่อลูกยังเด็กยังเล็กยังน้อยก็อยู่ในอ้อมอกอ้อมแขน ของคุณพ่อคุณแม่ แม้โตขึ้นมามีครอบมีครัวมีเย้ามีเรือน ก็แบ่งไร่แบ่งนาแบ่งรั้วแบ่งสวนปลูกเรือนปลูกซานปลูกบ้าน สร้างลูกสร้างหลาน อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่เดี๋ยวนี้วิถีชีวิตมันได้เปลี่ยนไป ลูกเต้าเหล่าหลานก็จากพ่อจากแม่ จากพี่จากน้องจากบ้านเกิดเมืองนอนละหกละเหิน ไปหาเงินหาทองหาข้าวหาของ หาอยู่หากิน แม้ต่างจังหวัดแม้ต่างประเทศ ที่ไหนๆก็ตาม ลูกเต้าเหล่าหลานก็เลย ทิ้งพ่อทิ้งแม่ ทิ้งคนเฒ่าคนแก่ หวังที่จะพึ่งพาอาศัยยามเฒ่ายามแก่ยามเจ็บยามป่วย ก็ถูกทอดทิ้ง เป็นกำพร้าลูกกำพร้าหลาน เพราะวิถีชีวิตมันได้เปลี่ยนไป จากเดิม ป่าดงพงไพรอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร การหาอยู่หากิน ตามไร่ตามนาตามป่าตามดง มันไม่มีแล้ว แม้กระทั่ง เพลงที่เขาร้อง เมื่อสิบปีก่อน ยี่สิบปีที่ผ่านมา อาตมาไปบิณฑบาต ได้ ได้ฟังเขา เปิดเพลงในหอกระจายข่าว ในวิทยุตามหมู่บ้าน บทเพลงอันนั้น ยังจับใจความได้ แต่คงจะร้องไม่ได้แต่คงจะพูดให้ฟังได้ พอเป็นการ ปลุกเร้าจิตใจ และให้ สะท้อนย้อนไปถึงอดีต บทเพลงอันนั้นมีว่า เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทำมาหากินแผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้าอยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุขสนุกสนาน เราสร้างถิ่นฐานด้วยความยิ่งใหญ่ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย อันนี้เป็นบทเพลงที่เขาร้อง ตาม หอกระจายข่าว ตามหมู่บ้านต่างๆน่าอยู่ขนาดไหน เมื่ออาตมามาอยู่วัดนี้ทีแรก พอศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ยังเป็นป่าเป็นดงพอสมควร สองข้างทางที่ขึ้นมาวัด ตลอดใน ที่ภูเขาที่ไหนๆก็ตาม เมื่อ เสร็จจากการเก็บเกี่ยว เสร็จจากการเก็บเกี่ยวข้าว ขุดมันอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีชาวบ้านญาติโยม ทุกหมู่บ้าน ในเขตนี้ ในเขตอำเภอวาริชภูมิอำเภอ วานรนิวาสพังโคน หรือสองดาว จะมาช่วยพัฒนาวัด มาช่วยพัฒนาวัด พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลาน พาพี่พาน้องมา ใครมี สำรับกับข้าวอาหารการอยู่การกินพริกเกลือเกลือปลาแดก ก็ถือติดไม้ติดมือมา มีบักหุ่งบักหอย ก็เอามาตำใส่มะละกอ กินกัน แล้วก็ขนหินขนทรายขุดดิน ทำถนนหนทาง สร้างวัดสร้างวาสร้างศาลมศาลา ศาลานี่ เราสร้างขึ้นด้วย จิตด้วยใจ ด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ใช่ของผู้รับเหมา หินแต่ละก้อน ดินแต่ละก้อน เกิดจาก สองมือสองเท้าของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของลูกของหลานของพี่ของน้อง โดยที่เราไม่ได้จ้าง ช่าง จ้างคนงานไม่ใช่ศาลาของผู้รับเหมา เราทำขึ้นมา ทุกส่วนมากที่นั่งอยู่ที่นี่ ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้งบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธา ไปไปมามาแสวงบุญ รวมทั้งหมด สร้างศาลานี้ ไม่ถึงสามแสนบาท เพราะเราไม่ได้จ้างคนงานไม่ได้จ้างช่าง เอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาหลานเอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทำกัน ใครมาต้องเป็นเป็นช่างกันทุกคน ยิ่งคนที่ไม่มีผัวยิ่งใช้ดี ไม่ได้ห่วงลูกห่วงผัวแม่ห้างนางไม้ไส้ดีขนาดไม่ห่างไม่หมาย บ่มีที่เพิง ก็ต้องเพิงผัก บ่มีที่พึ่งทั้งจิตทั้งใจ หาบหินหาบทรายมาแต่ภูเขาก็จะได้มาแต่ละก้อนสองก้อน นี่ เราก็มีเวลาเราก็สนุกสนานเราก็ปลาบปลื้มยินดี ทำแล้วเราก็ปลาบปลื้มยินดี แม้จะเหน็ดจะเหนื่อยจะเมื่อยจะหิวในช่วงที่ทำ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ปลื้มใจ สิ่งหลายเหล่านั้นยังอยู่ในจิตในใจยังอยู่ในความทรงจำ ตั้งแต่ก่อนมา ขึ้นมาวัด ก็จะต้องพาพัฒนาวัด ใช้เวียกใช้งานทำโน่นทำนี่ พองานอันนั้นผ่านไปด้านการพัฒนา ก็มาพัฒนาทางจิต ทางวิญญาณ บอกบุญไปยังพ่อแม่พี่น้อง ให้มารวมร่วมกัน บำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม เจริญสมาธิภาวนาเป็นการเฉลิมฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน กลายเป็นบุญประจำปีขึ้นมา กลายเป็นบุญประจำปี เมื่อก่อนคนยังไม่รู้เมื่อไหร่อาจารย์จะพาเอาบุญใหญ่ จะพาเอาบุญเมื่อไหร่ท่านอาจารย์จะพาเอาบุญ อาตมาก็บอกว่าเอาบุญอยู่ทุกวัน ไม่ได้พาสร้างบาปพาสร้างแต่บุญ พาเอาแต่บุญ ขนหินขนทรายขนไม้ขนฟืน ล้วนแต่พาทำบุญพาสร้างบุญ ห่วยมันบ่แมนแม้โดนบันไดสิเอาหมอลำสิ่งมาสลอง โดนบันไดสิเอาหนังมาสลองมาให้เบิ่งแน่ โดนบันไดสิเอาวงดนตรีมาฉลองคือสิคักให้อยู่ผู้หัวเอาหนังจอยักษ์จอใหญ่มาเอาสิ่งสาสวรรค์มาตั้งนี่ผมว่าบ่ลูกหลานคือสิมาเต็ม อันนี้บุญใหญ่อะ อันนั้นบุญใหญ่ แต่ในทัศนะของอาตมาบอกว่าเป็นบาปใหญ่ เป็นวุ่นใหญ่ วุ่นกันโลดแล้วอันนี้นะครับ อันนั้นมันเป็นการมันเป็นงานมันเป็นเครื่องละเล่นสนุกสนาน มันไม่